Grand Star ฉันไปแน่ กฎการประกวด Grand Star ทำนองเพลงกับดนตรีต้องแต่งเองทั้งหมด อืม อย่างนั้นเหรอ
เริ่มจากตรงนี้ ต้องลองคิดทำนองเองจริงๆแล้วสินะ
เออ โจทย์เพลง อาร์ แอนด์ บี ช้า นึกไม่ออกเลย แต่งยังไงดีละเนี่ย อืม ถ้าเป็นแนวช้าๆแบบอบอุ่น จะเริ่มจากตรงไหนดีนะ
โฟกัสหน่อยสิ
อย่าเพ้ออีกแล้วนะ
โอ้ ลูกอยู่ไหม แม่ หิวน้ำ
ครับแม่อยู่ครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำให้นะครับ ค่อยๆนะครับแม่ ดื่มช้าๆครับ
ขอบใจนะ โอ้
พักนะครับแม่ เดี๋ยวโออยู่ตรงนี้ครับ โฟกัสเหรอ อืม โฟกัสอะไรล่ะ
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตสตาร์ค่ะ และวันนี้เราก็มีเรื่องราวสุดพิเศษมาให้ทุกคนได้ติดตามกันแบบใกล้ชิดเหมือนเดิมค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ที่ชาวด้อมทุกคนรอคอยกันด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเชิญพบกับคุณอลิสแกรนด์สตาร์คนที่ เจ็ด ของประเทศไทยได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนนี่อลิสนะคะ วันนี้อลิสสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศนี่คึกคักสุดๆไปเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ทุกคนให้กำลังใจเยอะมากวันนี้อบอุ่นจริง ๆ ค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องอลิสกันเลยค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยอลิสมาตัดสินใจเข้าประกวดได้ยังไงคะ
<laughs> คือหนูดูพี่เตประกวดแล้วรู้สึกมีแรงบันดาลใจค่ะเลยอยากลองเหมือนเขา
เอ่อคุณแต้ top one จาก Grand Star ซีซั่นแรกเลยนะแปลกนะ
ไม่แปลกค่ะพี่ก็คือหนูแค่แบบว่าเห็นเขาเป็นแบบอย่างอะไรอย่างนี้เฉยๆ
อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่แกล้งละ ก่อนที่น้องจะแปลกไปมากกว่านี้
ได้ละสองบรรทัด เมื่อยจริงๆ
พักสักหน่อยดีกว่า ฝันดีนะครับแม่
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอลิสมาทำความรู้จักกันหน่อยค่ะ
อืม เปิดมาก็เจอเลย ดังใหญ่เลยแฮะ คุณตู้หยอดเหรียญ
ไม่แกล้งและทำจริงเลยละกัน <laughs> ขอเชิญคุณเตแกรนด์สตาร์คนที่หนึ่งฉายาราชาเพลง อาร์ แอนด์ บี ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเตนะครับ ยินดีมากเลยครับที่ได้มาออกรายการร่วมกับน้องอลิสครับ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยนะคะ ที่เราได้ต้อนรับคุณเตมาร่วมพูดคุยที่รายการของเรา นึกยังไงถึงมารายการคะคุณเต ได้ยินว่าถึงกับยกเลิกคอนเพื่อมารายการนี้โดยเฉพาะเลย
คือ เออเออในรอบชิงของอลิสผมก็ได้ดูแล้วก็ชื่นชมน้องมากๆครับ เลยอยากที่จะเจอน้องสักครั้งหนึ่งครับผม และก็วันนี้ผมก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาแสดงความยินดีกับน้องอลิสที่ได้แชมป์ด้วยครับ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพิธีกรยังไม่พร้อมตื่นเต้นไปหมดแล้วค่ะเนี่ย
นี่ครับน้องอลิสยินดีที่ได้พบนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ แหมบรรยากาศดูหวานแปลกๆนะคะสองคนนี้ดูแล้วแฟนคลับคงใจละลายกันทั้งสตูเลยค่ะ อ่ะอ่ะเบาได้เบาก่อนชาวด้อม <laughs> ขอถามความรู้สึกน้องหน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ ขอบคุณพี่เตมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เจอตัวจริงเลย
ยินดีเสมอครับผม และก็หวังว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องอลิสครับ
โอเคค่ะ วันนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ คุณเตมีผลงานอะไรที่อยากจะบอกแฟนๆไหมคะ
เอ่อตอนนี้ก็มีผลงานเพลงใหม่ครับ แล้วก็การแสดงละครรักนี้เพื่อเธอก็ฝากทุกคนติดตามกันนะครับ
โอเคค่ะ แล้วคุณเตในฐานะอันดับหนึ่งของ Grand Star Grand Star ซีซั่นแปดสุดท้ายที่จะถึงนี้คุณมีอะไรฝากถึงน้องๆไหมคะ
ก็ขอให้น้องๆพยายามให้เต็มที่ครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอครับ ขอบคุณครับ
แล้วใครจะเป็น Grand Star คนที่ แปด ในซีซั่นสุดท้ายคนต่อไป เรามาตามดูในรอบคัดเลือกในวันพรุ่งนี้กันค่ะ วันนี้ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ชื่นชม ชอบเขาแล้วสิไม่ว่า เตคะ เตขา โถ ชอบเขาตั้งแต่เด็กเลยมาประกวดเพื่อจะได้เจอพี่เต แบรแบรแบรน้ำเน่า เขาคงเหมาะกันมากกว่าเราแหละ เขาเป็นถึงอันดับหนึ่ง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะเนี่ย จะรักใครชอบใครแล้วแต่สิ
สวัสดีค่ะ โทรจากบริษัท Grand Star นะคะ ขอแจ้งให้เตรียมตัวพรุ่งนี้เวลา แปดโมงค่ะ
ครับผม เอ่อ ต้องใช้อะไรไปบ้างเหรอครับ
ใช้บัตรนัดที่สมัครแล้วมายื่นได้เลยค่ะ หมายเลขคุณคือ เก้าสิบเก้า นะคะ
รออีกหน่อยนะครับแม่
คุณอลิสคะเรื่องระหว่างคุณกับคุณเต สรุปแล้วทั้งคู่มีความสัมพันธ์แบบแฟนหรือเปล่าคะ
เอ่อ ตอนนี้อลิสขอโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะ เรื่องอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า
แล้วคุณเตล่ะคะ สรุปแล้วคุณเตกับน้องอลิสนี่มี plan ที่จะคบหาดูใจกันไหมคะ
เอ่อตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องงานครับ ส่วนอนาคตก็ต้องดูกันไปครับ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ผมต้องไปส่งอลิสต่อครับ
ทำไมพี่เตถึงพูดแบบนั้นออกไปกันคะ
เมื่อกี้ผมแค่ช่วยคุณนะ ถ้าไม่พูดแบบนั้นข่าวคงแรงกว่านี้
แต่มันดูเหมือนคุณตัดสินใจแทนอลิสไปหมดเลยนะคะ
อลิสค่ะ ใจเย็นๆ แล้วฟังพี่อธิบายก่อนนะคะได้ไหม เชื่อใจพี่นะ พี่อยู่ในวงการนี้มานาน ที่พี่ทำไปก็เพื่ออลิสนะคะ
จริง ๆ นะคะพี่เต งั้นอลิสต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่พูดจาไม่ดีกับพี่
ไม่เป็นไรนะอลิส พี่เข้าใจดี พี่ไม่ได้โกรธเลยจริง
ขอบคุณมากนะคะพี่เตที่มาส่ง
ๆ อย่าคิดมากนะคะ ฝันดีค่ะ เราไว้เจอกันค่ะฮึฉันจะทำให้เธอมาเป็นของฉันให้ได้อลิส
ที่รักอยู่ไหนคะ เขารอนานแล้วนะ
เวนสายแล้ว ผมไปก่อนนะครับแม่ เดี๋ยวผมรีบกลับมาครับ
กล้องทุกอย่างช่อง on air พร้อมยังคะทีมงาน
ทุกอย่างเตรียมพร้อมเรียบร้อยครับ
ทีมงานทุกคนตั้งใจนะคะ นี่จะเป็นรายการสดและออกทุกช่อง เริ่มนับค่ะ
กล้องพร้อม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Grand Star Season แปด
โตไป ฉันจะไปประกวด ฉันก็อยากเป็นเหมือนพี่อลิส
มาแล้ว ซีซั่นนี้ใครจะเป็นแชมป์คุณว่า
ฉันว่าคนนั้นนะ ภาคเหนือ เขาว่าเธอเสียงใสมาก
สวัสดีค่ะ ผู้ชมทั่วประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Grand Star Season แปด และนี่คือคณะกรรมการของเราค่ะ และนี่คือกรรมการท่านแรก โปรดิวเซอร์ชื่อดังผู้คร่ำหวอดในวงการเพลงมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ต่อด้วยกรรมการท่านที่ สอง นักร้องคุณภาพ เจ้าของรางวัลระดับประเทศผู้มากด้วยประสบการณ์บนเวที และกรรมการท่านสุดท้าย นักแต่งเพลงและโค้ชเสียงชื่อดัง ผู้ปั้นศิลปินมากมายในวงการค่ะ โอเคค่ะ ก่อนจะเริ่มการแข่งขันเดี๋ยวเราไปดูผู้เข้าประกวดทุกภูมิภาคกันค่ะ และสุดท้ายขาดไม่ได้เลย Grand Star ทั้ง เจ็ด คนค่ะ เชิญนั่งที่ stand ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โห นี่มาร้องเพลงหรือมาคัดเลือกทหารเนี่ย คนเยอะไปหมด
เอ่อ คุณคะ คุณมาคัดเลือกหรือเปล่าคะ ทำไมไม่มีป้ายหมายเลขคะ
เออแล้วเอาป้ายที่ไหนล่ะครับ
คุณมีหมายเลขที่ทีมงานส่งไปเลขที่เท่าไหร่คะ
เอ่อหมายเลขน่าจะ เก้าสิบเก้า ครับ
งั้นเดี๋ยวคุณมากรอกใบยืนยันตัวด้านนี้ก่อนนะคะ
กรอกให้ครบทุกช่องนะคะ แล้วเซ็นชื่อด้านล่างด้วยค่ะ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรบกวนติดป้ายนี้ที่เสื้อด้านขวาด้วยนะคะ แล้วก็เชิญนั่งรอหน้าห้องออดิชั่นได้เลยค่ะ หมายเลข เก้าสิบเก้า นะคะ
กดดันเป็นบ้าเลย ต้องไปยืนท่ามกลางคนเยอะแยะ จะทำยังไงดีเนี่ย
เอาละค่ะ จากผู้เข้าแข่งขันแต่ละภูมิภาค หนึ่งร้อย คน จะคัดเหลือเพียง สามสิบสอง คนเท่านั้นนะคะ ต่อไปขอเชิญผู้เข้าแข่งขันหมายเลข หนึ่งถึงสิบ ขึ้นมารอที่หน้าห้องออดิชั่นได้เลยค่ะ โอ้โห ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับท่านหมายเลข เก้าสิบแปด มาดูกรรมการวิเคราะห์กันค่ะ
โดยรวมถือว่าทำได้ดีนะครับ น้ำเสียงมีพลัง เทคนิคถือว่าใช้ได้ แต่การควบคุมอารมณ์ยังไม่สม่ำเสมอ
ภาพรวมถือว่าโอเคค่ะ แต่ต้องเพิ่มความมั่นใจให้มากกว่านี้
สำหรับผู้เข้าแข่งขันหมายเลข เก้าสิบแปด จากคะแนนรวมของคณะกรรมการในรอบนี้ผลคือ ยังไม่ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปค่ะ
ขอบคุณครับ
น่าเสียดายนะคะ คะแนนอีกนิดเดียวเท่านั้นจริง ๆ ค่ะ
ซีซั่นนี้ใหญ่กว่าของพวกเราอีกเนาะเจน ก็เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วนี่นา ตั้งแต่หมายเลข เจ็ดสิบเอ็ด ที่ผ่านเข้ารอบมาก็ยังไม่ค่อยมีใครที่โดดเด่นเลยนะ
แหมใครจะไปร้องเก่งเต้นเก่งเท่าแกกัน
ไอ้บ้าซาจา
โอเคค่ะ ก็มาถึง สอง คนสุดท้ายในวันนี้แล้วขอเชิญหมายเลข เก้าสิบเก้า ขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะ
ใจเย็นนะ โอ้ ต้องทำให้ดีที่สุด
นั่นมัน คุณคนในตอนนั้นนี่นา
ใครหรอ อลิสรู้จักเขาด้วยหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีไรมีไรอืม
สวัสดีค่ะ คุณหมายเลข เก้าสิบเก้า เชิญคุณแนะนำตัวได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ ผมโอ้นะครับ มาจากภาคกลาง ผมชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก และอยากลองพิสูจน์ตัวเองบนเวทีนี้ครับ อืม เพลงแนว อาร์ แอนด์ บี สินะครับ ต้องต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่แนวที่ร้องกันง่าย ๆ เลยนะครับ ที่ผ่านมาก็มีแค่คนเดียวที่ทำได้สมบูรณ์แบบที่สุด โอเคถ้างั้นเชิญครับ
โอเคค่ะ ถ้างั้นเรามาเริ่มฟังเพลงชื่อว่าในคืนที่สวนกันได้เลยค่ะ
ในคืนที่เหงาเหมือนเดิม บางอย่างมันเริ่มสั่นไหวใจฉันก็รู้ดีว่ารักเธอมากไป แต่เหมือนว่าโลกเรายังไม่ตรงกัน แววตาเธอโลบไปไกล เหมือนมีเรื่องใดซ่อนอยู่ ฉันยืนอยู่ไกลเธอแค่หนึ่งก้าวแต่กลับเหมือนยืนอยู่คนละโลก พยายามจะบอกแต่บอกไม่ได้ พยายามจะไปแต่ใจไม่ให้ไป ทุกลมหายใจยังเรียกชื่อเธอเบาๆแต่เธอไม่เคยได้ยินเลย ในคืนที่เราสวนกัน
อลิสนี่ไม่ใช่เทคนิคสูงธรรมดาที่คนทั่วไปจะทำได้เลยนะ
ฉันเอ่อ
แต่มันเจ็บลึกจนใจสั่นเพราะฉันยังรักเธอมากกว่าใคร
ก็คงทำไม่ได้ถึงขั้นนี้เหมือนกัน
แค่ยิ้มของเธอหนึ่งครั้ง ฉันก็พร้อมจะเจ็บต่อไปแม้ต้องรักเธออยู่ในเงา ก็ยอมถ้าเธอยังอยู่ในคืนของฉัน บางทีรักมันก็แปลก เดินไกลแต่ใจก็ห่างฉันเห็นเธอหัวเราะกับเขาคนนั้น แต่ต้องทำเป็นยิ้มทั้งที่มันเจ็บ อยากจะเดินไปหา แต่สิทธิ์นั้นไม่ใช่ของฉัน
เมื่อกี้เขาชี้มาหาอลิสไม่ใช่หรอ อืม
ได้แต่เฝ้ามองเธอจากตรงนี้
น่าจะเป็น inner ของเขามั้งคะพี่หมิง
แม้รู้ดี
แล้วแกจะหน้าแดงทำไมอลิส
ฉันไม่ม
ไม่รู้
ีที่ยืน พยายามจะลืมแต่ลืมไม่ได้
ผู้ชายอะไรทั้งหล่อเสียงก็ดี ถ้าอลิสไม่เอาพี่ขอนะ
ยิ่งหนีออกไปก็ยิ่งเจ็บกว่าเดิม
พี่หมิงก็อีกคนนะ
หัวใจมันฟ้องว่ารักเธอเกินไป แต่เธอไม่เคยต้องการมันเลย ในคืนที่เราสวนกัน เธอเดินผ่านฉันไปเหมือนไม่มีอะไรใด แต่ฉันกลับหยุดหาย ใจไม่รู้ว่าเธอไม่ใช่ของฉัน รอยยิ้มของเธอคนนั้น มันทำให้ฉันอยู่ไม่ได้ แต่ฉันก็ยังไม่ไปไหน เพราะหัวใจ ยังอยู่กับเธอทุกคืนแบบนี้ ถ้าย้อนเวลาได้อีกครั้ง ฉันอยากบอกเธอสักคำ ว่าใจฉันมีแค่เธอเท่านั้น แต่ตอนนี้มันสายเกินไป เธอมีคนที่รออยู่แล้ว ในคืนที่เราสวนกัน ฉันกลั้นมันเอาไว้ไม่ให้ไหล เพราะรู้ว่าเธอไม่หันกลับมาถึงเรียกชื่อเธอก็ไม่ได้ รักนี้มันเจ็บเกินไป แต่ฉันก็พร้อมจะรักต่อไป แม้ปลายทางจะว่างเปล่า แต่ใจฉัน ยังยืนอยู่ที่เดิมตรงที่เธอเดินผ่าน ถ้าวันหนึ่งเธอหันกลับมา ฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ ในคืนที่เราสวนกัน
เสียงโอเมื่อกี้มันนิ่งและคุมเสียงได้ลื่นไหลมาก อาร์ แอนด์ บี ที่ลื่นไหลและเทคนิคขั้นสูงขนาดนั้นคุณทำได้ยังไงคะ
ผมรักการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กครับ ส่วนเรื่องการควบคุมเสียงนั้นคงเป็นเพราะว่าผมชอบร้องเพลงเล่นสนุกบ่อยๆครับ
ฟังแล้วรู้สึกได้เลยว่า โอ้รักการร้องเพลงจริงๆ เชื่อว่าหลายคนคงรอฟังผลงานต่อไปของโอ้อยู่แน่นอน โชว์เมื่อสักครู่ของโอ้ทำเอาทั้งฮอลล์สั่นสะเทือนเลยนะคะ งั้นเรามาฟังความคิดเห็นจากกรรมการทั้ง สาม ท่านกันค่ะ
จากที่ผมได้ฟังคุณโอ้คุมเสียงได้คงที่ไม่เพี้ยน และแนว อาร์ แอนด์ บี แบบนี้ยังไม่เคยเห็นบนเวทีประเทศไทยมาก่อนครับ
ขอบคุณครับ
แนวการร้องแบบ อาร์ แอนด์ บี ของคุณอยู่ในระดับสูงมาก คุมลมหายใจและลูกเอื้อนได้สมบูรณ์ นี่คือความสามารถที่หาได้ยากยิ่งในเวทีนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
สำหรับผม วันนี้คุณยืนในระดับศิลปินเต็มตัวแล้วครับ เสียงและอารมณ์ของคุณทำให้เวทีนี้พิเศษมากจริงๆ
ขอบคุณครับ
จากคะแนนรวมของกรรมการทั้งหมด โอ้ได้รับคะแนนสูงเป็นอันดับต้นๆของรอบนี้ค่ะ ผลคะแนนของโอ้กำลังจะประกาศแล้วนะคะ สาม สอง หนึ่ง
ขอแสดงความยินดีกับคุณโอ้ด้วยค่ะ คุณผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนอย่างเป็นทางการค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ฟังเพลงของผมนะครับ
ฝากติดตามตอนต่อไป <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดติดตามไว้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ